มาแล้วจ้า ขอได้รับขอบคุณนะครับจากทางคณะเจ้าภาพกำนันแหววที่จัดหาทีมงานบ้านบารมีสำหรับค่ำคืนวันนี้ยังมีความดีอยู่บ้างขอยกให้กับทางคณะเจ้าภาพผิดพลาดประการใดทีมงานบ้านบารมีรับไว้แต่เพียงผู้เดียวครับสำหรับค่ำคืนนี้ทีมงานบ้านบารมีเสนอคำว่าโชคดีราตรีสวัสดิ์
สวัสดีครับ
ไปพบกันโอกาสหน้านะจ๊ะอ่างทองจ้า
สวัสดีครับ
ตอนจบก็ดูน้องยิวก็เต้นกันน่ารักมากนะ ถ่ายคลิปไม่ทัน
โอ้ท่านผู้ชมเห็นเมื่อกี้เห็นไหมน้องยิวกับน้องนุ่นเขาเต้นกันตอนจบอะนะ มีเฮียหมูแบบ อัดวิดีโอไม่ทันนะมันยุ่งครับ เคลียร์ไม่ทัน เคลียร์ไม่ทันนะ อ่าน้องยิวอยู่นี่ครับน้องยิวอยู่เนี่ย เดี๋ยวรีบรีบเก็บของนะครับ ท่านผู้ชมผมเก็บของก่อนนะครับตอนนี้น้องยิวมารับรางวัลจากแม่ๆนะครับ เอามาเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์ขามันตัวนี้ เคลียร์ที่เคลียร์ที่ ตอนนี้น้องน้องยิวก็มายืนรอ รอมารับรางวัล
ตอนที่เราที่ โคราช
ไปแล้ว
ตัวเล็กก็ลง
ยิวไปแล้วนั่นจะถ่ายไม่ทันแล้ว ถ่ายยิวก็ถ่ายไม่ทันแล้ว ยุ่งไงโอ้โหตอนไม่จบเพราะมันไม่ทันไง
เคลียร์ของกันเด้อ
เค
มันแดงนะ แต่ไม่ได้
เฮ้ยเสือเราเก็บไปอ๋อเสือแล้ว
ผมเก็บให้บอกเพราะว่าที่ ที่นั่นเขามาลาแล้วไง
เอาเหรอเขานั่งมาไปแล้ว
เขาไปก่อนเพราะว่าผมไปเขามาลาแล้วก็เขาบอกเดี๋ยวไปโคราชเดี๋ยวไปกินข้าว
อ๋อ โอเคสวัสดีทุกคนนะครับ โอ้ย
ที่อะไรวะจำชื่อไม่ได้
ฮะ พี่ปอน
บอลเลย
อ่า สวัสดีทุกคนนะครับอ่าคุณมาลีเดินทางปลอดภัยขอบคุณคุณมาลีขอบคุณทุกคนนะครับคุณออย จบไวมากเหรอตอนนี้กี่โมงอะ
โคราชก็บอกโคราช
เที่ยงคืน
บอลกลับไปแล้วก็มาลา
ก็พอดีนะเที่ยงคืน
โคราช
จบพอดี
เปลี่ยนเรื่องพี่บอลก็ไป
ตอนนี้เที่ยงคืนนะครับ
มันก็
เดี๋ยวทยอยเก็บของก่อนนะครับ
แต่เล่นแต่ละที่แต่อะไรก็เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ
สวัสดีคุณบันดีครับสวัสดีคุณกัญจนาตอนนี้เดี๋ยวเขาเอารถไปจอดตรงนู้น
แต่ว่าต้องเสียงก็จะเข้านะ
ไปตรงนู้นเขาเข้านู่นเขาเอาของตรงนู้น ไม่เข้านี่ไม่เข้านี่เขาเข้านู่นรถอ่ะ ก็จะก็ต้องต้องสภาพเก็บเสือครับ
ก็มีอะไรก็ฝากกำลังใจนะ กัดแสดงด้วยแล้วก็ มีความมารับเชิญก็ถือว่า ถือว่าแพ้ตอนเล่นที่เขาบ้างเลยเราก็เราก็เคยเล่นมาก่อน ก็รู้เรื่องการเล่นอยู่ไม่ต้องไม่ต้องอะไรเยอะไม่ไม่ไม่เล่นอยู่ แล้วเสียก็ไม่ต้องฟัง ก็
เอาสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีคุณโยเร่สวัสดีคุณโชติกาสวัสดีคุณธัญรัตน์นะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูช่วงรอบดึกนะครับก็
เดี๋ยวลงคลิปไปดู
เอาเก็บบรรยากาศให้ดูช่วงท้ายแล้วกันนะครับก็ได้ดูนิดหน่อยนะครับ
วันแดง
เออนะอ่ะมีท่านใดอยากช่วยสนับสนุนพี่หมูไหมครับเพราะว่า วันนี้ไม่มีติ้งไงนะไม่มีติ้งเลยผมเช็คดูไม่มีติ้งเลยนะ
ตัดคลิปพักอยู่ก็เลย
ก็คือไม่ได้ค่าโรงแรมเลยอะค่าน้ำมันไม่ต้องพูดถึงติดลบจบคลิปนี้
ที่บอกนะว่า
วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ไปที่
จะไปเล่นบท
ดำเนินสะดวกไกลเดินทางไกลจากจากอ่างทองไปก็ไกลพอสมควรนะครับ
อะไรเกินเลย
สวัสดีคุณปวิยุทธ์ เดินทางไกลอยู่เดินทางไกลอยู่ค่าใช้จ่ายเยอะนะรอบนี้สี่ห้าพันตอนนี้มีแม่ๆช่วยมาประมาณ
ให้กำลังใจน้อง
น่าจะประมาณพัน สิบสิบกว่าใบอ่ะก็ติดลบน้อยหน่อยนะครับผมติดลบทุกแมตช์ทุก ทุกทริปที่ไปอ่ะผมติดลบทุกทุกคนละควักควักเงินส่วนตัวควักเงินส่วนตัวออกไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ แต่แม่ๆเขาช่วยมาก็จะอย่างนั้นก็ให้เราได้เบาแรงให้เราได้เบาแรงลงบ้าง
คนว่า
เพราะว่าตามตามไม่มีใครตามได้ขนาดนี้ครับ
นี่ตอนแรกผมไม่ได้มาถ่ายนะช่วงออก
ตามไม่ได้นะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูง หมูยังยู่เลยขนาดนี้หมูมีพอที่จะมีงบมีทุนอยู่บ้างนะยังยู่เลยอ่ะ พรุ่งนี้ทำการแสดงที่ไหน พรุ่งนี้เขาแสดงอยู่ที่นู่นครับ ดำเนินสะดวก เดี๋ยวไปดำเนินสะดวกนะพรุ่งนี้
เก็บคลิปไปทุกคนเพราะว่าบางทีเราถ่ายช่วงออกแขกเลยทุกวัน
วัดอะไรไม่รู้เหมือนกันนะอยู่ดำเนินสะดวก ลาดลี
ลงมันไปลงตอนเลิกหรือว่าตอน
ตอนนี้ก็วันนี้ เอฟ ซี มาเยอะเหมือนกันนะครับจากจากกรุงเทพแล้วก็ตรงนี้ปูเสือ
เราเช้าแล้วก็ตัด นะครับไปต่อกันบางทีผมก็ ยี่สิบนาทีลงมาชนกันผมก็ลงได้กันบ้างมีงานวัดกัน
โอ้ที่กว้างมากเลยเนี่ยพอมีโดมพอไม่มีฝนนะ พอพอไม่มีพอไม่มีโดมเนี่ยโหเจอฝนทุกที
เนี่ยผมปักไอ้ไว้นะ
ผมก็งงนะ
ไอ้มันเป็นดาว
อ่าสวัสดีที่อยู่ด้วยกันรอบดึกสี่คนนะครับ
มันจะตกตกทุกวันเลยเดี๋ยวเนี่ยผมดูนะว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นทักทาย
วันที่หนึ่งตกตกใครผมบอกทันที
ใส่เสื้อสีดาด้วยบ้านที่อยู่
ปกติผมลงคลิปว่าผม เจอต้องเจอทุกไลฟ์
ลพบุรีก็ไปอ่ะอ๋อ ลพบุรี อยุธยาใช่ไหม ยอ ไม่ใช่ตามไปบ้านดำเนินสะดวกอยู่นะ บ้านอยู่แถวนี้ อ่า โอเค นะครับ เอฟ ซี
เก็บไม้ไหม
ครับครับ
สามพันแล้ว
เออนะ เอฟซีก็มาทักทายสวัสดีร้อยเจ็ดสิบเอ็ดท่านบ้านแดงบ้านฟ้าร้อยหกสิบนะครับ
เนี่ยเก็บไม้เนี่ยถ้าใครถ้าผมข้ามแนวนอนไปลงลงลงบ้านแดงเนี่ย
ตอนเย็นไม่รู้ว่ามันระบบมันยังไม่อัปเดตเลยท่านผู้ชมคือระบบมันจะให้เก็บตังค์อ่ะ
ว่า ที่ผมทำไม่ทันก็ถ่ายไว้สองวันแล้วไม่ลงไปเลย เอาแต่คลิปที่ตัดแบบถ่ายแนวตั้งไว้นั้น
ทีนี้มันมันมันยังไม่เสถียรเลยระบบมันปรับ
ไปลงบ้านฟ้ามันหลายคลิปอะลงไม่ทันอะพอรวมสี่สิบนาทีลงบ้านแดงเลยเป็นไฮไลท์เลย
มัน มัน ไล่ๆไปมันหลุดบ้านฟ้าหลุดเนี่ยเสี่ยงมากในการไปไลฟ์ให้กับคณะนะ
ข้อดีคือ คือมันจะกล้องมือเปล่ามันซูมใกล้ แต่กล้อง pocket อ่ะ
มันต้องต้องแยกเครื่องไลฟ์เลยอะถ้าถ้าไลฟ์ออกสองแพลตฟอร์มอ่ะมันจะหลุด
มันก็จะ จะเป็นแนวนอนเต็มจอ เฟรมมันเก็บเฟรมก็ละเอียดมากกว่าคือว่า
แต่ว่ามันจะยุ่งยากในการ
ตั้งแต่แบบ
control นะอย่างที่ผมวิ่งไป
เครื่องแรกมันพลังใช่ไหมเก็บมาถึงตรงเนี้ยที่อยู่ซ้ายมือ่ศีรษะ
ตอนเย็นผมวิ่งไปอา ให้เขาที่เขาลำอ่ะที่เขาลำอ่ะเออ
ก็คือเก็บของไม่ทันนะ
นั่นน่ะต้องต้องแยกเครื่องนะ
นี้น้องก็น่าจะกลับแล้ว
เพราะว่าต้องเพราะว่ามันมันไม่มีใครไปไลฟ์สดไง
แต่ว่านี่มันดำเนินใช่ไหมฝั่งดำเนินมันคนละฝั่งกัน
มีแต่ผมคนเดียวอ่ะเออผมก็ต้องไปใช่ไหมพี่โยแกก็ไปไม่ได้เพราะแกกลัวเน็ตแกหลุด สัญญาณเน็ตถ้าไปแบบในในโบสถ์อ่ะมีสิทธิ์หลุดเลย
น้องรีบกลับลงอะไรนะ
เพราะใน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 โบสถ์ส่วนมากสัญญาณจะอับมาก
ก็ กลัวไปร้านค้าไปต้องปิด
สวัสดีทุกคน
รีบกลับไปลงจะได้ทำเวลาไปเลยแต่ที่จะลงไว้ก็ผมก็ตอนเช้าน้องทีมได้ลงให้
เออนะฮะ ท่านใดดูตอนนี้นะครับก็ จะช่วยสนับสนุนค่าเดินทางอยู่ก็ตรงนี้เลยนะครับตอนนี้ก็ด้านหน้าเขาก็เก็บ
โอ้ยคนไหนถ้ามันงานติดกันแล้วไม่มีคนช่วยอ่ะ
เวทีแล้วนะฮะ คือเฮียหมูอยู่จนจนเขาเก็บเวทีเกือบเสร็จอ่ะ
เอาตอนเย็นมาก็ต้องมาไลฟ์สด ไปในไปด้วยตัดผมด้วย
ไม่มีใครอยู่
มันเสียสมาธิ
คนที่อยู่ช้ากว่าเฮียหมูก็เป็นเมื่อก่อนจะเป็นพ่อนึก
ผมเนี่ยก็ไม่ได้ตามผมไม่ได้ตามไป
เมื่อเมื่อก่อนจะเป็นพ่อนึกนะที่อยู่กลับช้ากว่าเฮียหมู
ไปรำเลย เพราะว่าเวลาเดินไปแล้วถ้าไลฟ์มันมัน
ไว้ก่อนพ่อพ่อนึกต้องมาคอมคุณคุยตรงเวทีใช่ปะ
สัญญาณมันขาดไลฟ์มันหลุด มันใช้เครื่องไลฟ์บ้านฟ้าบ้านแดงไลฟ์
ทีนี้ พ่อนึกแกก็จะกลับพร้อมกับน้องแนท
สะดุดทุกแบบไหน แต่ว่ามันก็ออกอากาศคือ
เพราะนั้นคนที่กลับช้าสุดกับผมนี่ก็มีแค่เวทีแล้ว
ออกอาการสะดุดอยู่
นะเฮียหมูก็จะอยู่จนยันจบอะยันล้อหมุนนะฮะ
ออกอาการ
คือนี่เดี๋ยวเก็บของก่อนนะ
ออกอาการสะดุดนะครับเพราะว่าแพลตฟอร์มมันจะให้เสียเสียเสียตังค์เสียตังค์ซื้อแต่มันก็ปล่อยไปใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างก็ต้องรอจนเก็บ และช่วงช่วงที่ไลฟ์ตอนเย็นถ้าผมไลฟ์บ้านฟ้าบ้านแดงดูแล้วบ้านฟ้ามันสะดุดอ่ะคือย้ายมาดูบ้านแดงหรือย้ายมาดูบตนะครับ
ขอเก็บ สวัสดีคุณแสงเดือน
บ้านแดงหรืออบต
ดีจังมีหลังคาฝนไม่ตก
ผมก็จะเขียนสติ๊กเกอร์คาดไว้ว่า
ไม่มีหลังคาฝนตก
ไลฟ์บ้านฟ้าสะดุดย้ายมาดูบ้านแดง
ไปโคราชโคราชสามวันเปียกทุกวัน
ถ้าไปลงรถเครื่องใหม่ก็จะ
ท่านผู้ชมถ้าไปย้อนคลิปดูเนี่ยคือเฮียหมูเปียกทั้งหัวยันนี่เลยนะแล้วฝนตกผมไม่หลบด้วยนะผมเป็นคนไม่หลบคือตากคือตากยอมที่จะไลฟ์ให้คนได้ดู
ดูบ้านบ้านแดงอยู่ระดับร้อยบ้านฟ้าสะดุดก็ เดี๋ยวต้องไปอยู่ข้างหลังครับไปส่งน้อง
ผมเปียกช่างมันเอาแค่กันกล้องก็พอ
ไม่รู้ว่าบ้านบ้านที่คนรอหรือเปล่า คนรออยู่ นิดเดียวนี่มีซอยนิดเดียวทีมงานกลับแล้วน่าจะไปรอที่
นะ ขึ้นเดินไปไหนเนี่ยนี่เผ็ดมากเลยอะ
ก็รอส่งน้อง เดี๋ยวจะถือกล้องไปไปส่ง คืนนี้ก็นอนใกล้ๆนี่ครับก็คืนนี้แหละครับเพราะว่าผมแกนมาอยู่แล้ว คืนนี้ก็เสร็จบ่ายสองก็เดินทางเอากลางวัน
อ๋อ นอนเด้ไม่กูใส่เด้อบัตรอะไรอยู่นี่
อ๋อในตำบลรวมเลยแล้วก็ช่วงที่แดงอยู่ที่แสดงอยู่มาสี่ครับคือฝนตกด้วย
นะ
ฝนตกแรงคนอยู่นอกโดมกลับหมดเลยครับ
ที่ไหน
ฝนตกแรง เนี่ยฝนตกวันเนี้ย
วันนี้เหรอ
ตอนเล่นอยู่คนข้างนอกกลับหมดเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
ก็เสียงมันดังอ่ะ
เหรอ
เออเสียงมันดังข้างนอกเสียงมันดังอ้าเลยคนกลับ
เหรอ
คนที่อยู่นอกโดมกลับหมดเลย
อ้าวเขาบอกว่าฝนตกผมไม่รู้เรื่องเลยผมอยู่ตรงเนี้ย
โต ลมแรงเลยที่เสียงเลยซ่าครับแต่ฝนตก
เอาเหรอ ที่เขาบอกเขาบนที่เขาแซวว่าเฮ้ยฝนตกเหรออะไรเหรอ
ตกที่ไหนไปดูนอกคนที่นั่งมอไซค์
ที่ที่น้องแนทเล่นบอกว่าฝนตกแล้วสะบัดผ้าเหรอ
ข้างนอกกลับหมดเลยที่อยู่นอกโดม
เห็นไหม อ้าว
ได้ดูทุกคน
เขาบอกว่าฝนตกเลยผมก็ไม่รู้เรื่อง
โดมมันก็ว่างหมดเลย
มันตกตรงไหนไม่มีน้ำไม่มีน้ำสักหยดนึงนะ
มันตกไปนานแล้วมันตกแป๊บเดียวมันตกไปนาน
เหรอ ออกฟู่หนึ่งใช่ไหมเฮ้ยมันมีมันมีรอยน้ำนิดหน่อยเว้ย
ลมแรงมันตกอยู่ข้างนอกเนี่ย
นี่มีน้ำมีน้ำหยดเข้ามา
นอกโดมเขาก็กลับกัน
อ๋อ มีมีฝนลงมาแต่ว่าไม่ได้แรงอ่ะฟู่แล้วก็หายไป
เดี๋ยวขอขอบคุณคนที่สนับสนุนก่อนนะครับ
ไปไหนวะ
ก็มี
ตัว ตัว receiver เมื่อกี้ร่วงไปไหนแล้ว
เดี๋ยวกลับไปข้างนอกนะครับ
โอ้อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยกลัวแต่ไม้จะหายตอนเนี้ยเสี่ยงมากเลยไม้กลัวไม้หายหายแล้วไม่มีแล้วเนี่ย
ไปชวนถ่ายรูป
ต้องหาตังค์ซื้ออีกโอ้เสียแต่ตังค์ นะมีมีแต่ตังค์ออกตังค์เข้าน้อยมาก
เดี๋ยวไฟก่อนเตรียมก่อนครับเดี๋ยวเตรียมไฟก็ถ่ายรูปน้องเผื่อน้องมาลาที่
ตังตังออกอย่างเดียวเลยเพิ่งซื้อโปรแกรมไลฟ์มาอีกสามพันยังไม่ได้ใช้เลยเพราะว่ามันต้องไปตั้งค่าเยอะเลยเยอะมากอ่ะโอ้ยไอระบบเดิมมันก็มีปัญหา
ข้างหลังไฟไฟสว่างแต่ว่าไม่มีไฟ แล้วก็จอดข้างหลังเลยครับพี่หมูมีใครรออยู่ไหม บ้านเขา เมื่อกี้เราก็ได้ถ่าย
เนี่ย เอาไงเก็บกล้องเลยดีกว่า
ใช่เก็บกล้องออกหลังแล้วเราจะดูอะไร
คือเขาเขาน่าจะไปไกลด้วยนะ
คือเขานอนบ้านโป่งแหละไปลาดลีกลับแต่ว่าข้างหน้าไม่มีใครรอพี่หมูหลัง
นี่ไงเขาดูกันนะ
ไม่มีผมมา เขาไม่ได้นั่งรอผมมาวางเนี่ย
อ่า
ไลฟ์พี่ตรงนี้เลยแล้วก็ผมก็เก็บของขึ้นรถรอน้องเลยนะครับ เดี๋ยวขอขอบคุณที่ที่สนับสนุนมาก่อนเย็นนี้นะ
ผมต้องดูว่าผมจะเก็บจะเก็บกล้องหรือจะเอาไว้ถ่ายรูปน้องนุ่นไม่งั้นเราก็ไม่มีภาพเพราะมือถือมาถ่ายไม่ชัด
นี่เดี๋ยวช่วงเย็นนะ
แล้วก็มีเปิดฟงเปิดไฟอีกนะ แต่ว่าถ้าเราไม่เก็บกล้องมันก็จะ
ตอนเย็นก็จะมีคุณกิตพรครับไปแดงแล้วก็มี
มันก็จะ ถ้าเราเก็บกล้องแล้วเราก็ถ่ายแล้วมันก็จะแบบไม่ค่อยชัดอ่ะมือถืออ่ะ
ที่ไปแดงนะครับแล้วก็มี กุลาเนี่ย
เนี่ยผมถ่ายไว้แล้วผมถ่ายถ่ายยากมาก
จากนั้นก็แม่ประนอมมาแม่ประนอมมาตั้งแต่
จับอย่างนี้มือเดียวจับไม่ได้ไงมือกล้องมือเดียว
เย็นแล้วแม่ประนอมก็อยู่
มือไปนี่เป็นวิดีโอใช่ไหม
ไฟ ขึ้นมา
เนี่ยมันไม่ได้ไง
ไปแดง
หนัก
ขึ้นมานะก็เล่น
นี่ขนาดเอา เอฟ สี่ แล้วนะถ้าเอฟ
แปดเก้าใบ
สองจุดแปด นะโอ้โหต้องสองมืออย่างนี้เลยแล้ว
สำหรับ
เอฟ สองจุดแปด นะเพราะว่ามันหนักมาก
โอ้บานแล้ววันนี้
มันจะแตกพลักเลย
พรุ่งนี้ก็จะดูว่าเปลี่ยนถ้า
ยังไม่ได้โหลดคลิปเลยอ่ะยังไม่ได้โหลดคลิปเลยโหลดไม่ทัน
ถ้ามีแรงก็จะขับไปโรงแรมมาเพื่อ save ค่าใช้จ่ายค่าโรงแรม
เพราะว่าน้องนุ่นจะจะออกบ่อยมากแล้วก็ต้องถ่ายตลอดถ่ายตลอดแล้ว
ถ้าไม่ไหวก็อาจจะนอน ก็ดูตามสภาพร่างกายเพราะว่า
เรื่อง เคยทราบวิชาแสบจะมีแบบว่าฮาตลอดอ่ะคือไม่ถ่ายไม่ได้อ่ะ
ลาลีมันอยู่คนละฝั่ง ที่เรา อยู่ยาหรือที่อยู่
เราก็อดไม่ได้ที่ต้องถ่าย
จังหวัดกลับบ้านขับไปแป๊บเดียวชั่วโมง
ถ่ายเก็บสต็อกไว้นะเพราะว่าเดี๋ยว
ของลาลีข้ามเข้า
หลังจากวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเนี่ย ต้องมาทยอยลงนะต้องมาทยอยลงเพราะว่าหกวันไม่มีการแสดงเนี่ย
แต่ถ้าวันนี้กลับมาสบายเลยเข้ากรุงเทพแป๊บเดียว
จะเราต้องมีอะไรลงช่องเราตลอดนะต้องอัปเดต เมตร engagement หายขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมอยู่ตอนนี้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าท่านน้ำมันแดงบ้านปลาร้อยยี่สิบเจ็ดท่านผมเก็บของก่อนนะ
ทางเลยก็เหลืองก็จะเป็นมากครับที่ผมตั้งแต่ชลบุรีไปแล้วกลับมาอ่างทองก็ต้องมาพักที่นี่
เอายังไงดีวะ
ที่นี่ผมจะเป็นโรงแรมที่จุดกลางแล้วของมห้าเก้าใกล้ของมห้าเก้า โรงแรมรุ่นเหล็ก เขารอถ่ายรูปกันเต็มเลย ก็รอมานั่งนอก ก็เด็ก ก็โอเคคน ก็
อ่าวันนี้เดินทางนะครับวันนี้เดินทางเอ้ยวันนี้ยังไม่เดินนะครับ
ลาแล้วกลับกันเยอะนะ คุณด้วยนะที่สนับสนุนกัน
วันนี้เฮียหมูกลับไปโรงแรมที่เราพักอยู่อ่างทองนะครับ
ก็ ใครยังไม่เคยลองสนับสนุนก็ลองดูได้
อยุธยาอ่างทองเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ย
เดี๋ยวจะได้เจอกัน พรุ่งนี้นะแต่วันนี้ก็ไป
พรุ่งนี้เดินทางพรุ่งนี้ต้องตื่นเร็ว
ตีรีบปล่อยคลิปโอ้โหตรงเดี๋ยวนี้
ต้องเดินทางไป บะเอานู่นน่ะ
แล้วคลิปตอนเที่ยววันนี้
อะไรวะต้องเดินไป
ที่เกี่ยวกันชุดน้องนุ่นชุดเขียวน่ารักมากนะ อันนี้เต้นน่ารักมากช่วงหลังคลิปเกี่ยวลงคนไม่ค่อยดูอ่ะผมไม่รู้เป็นไร
ไปลาดลีอ่ะนะ
น่ารักเลยนะวันเนี้ย
ต้องไปลาดลีอ่ะ
น้องนุ่นเขาน่าน่ารักทุกรูปเลย
ต้องเดินทางไกลอยู่นะ วันนี้แทบไม่ได้นอน
เดิม
เพราะฉะนั้นวันนี้
เปลี่ยนชุดสลับกันแล้วก็ชุดเกี้ยวนี่เกี้ยว
จะโพสต์น้อย นะครับอาจจะลงคลิป
ชุดสีเขียว น่ารักมาก
บ้านแดงให้จบ นี่ผมผมโพสต์ผมโพสต์ก่อนเลย
ไหว้ครูพี่นุ่นไปอยู่แล้วครับ
เพราะว่า
ฝากช่วยสนับสนุนการเดินทางผมด้วยนะ
เราต้องต้องนอนเราไม่ได้นอนมาสองสามคืนแล้วนะ
ก็เกรงใจทางแม่โคราชเขาเขาว่านะ ผมไปตั้งแต่พี่เด็กนะพี่เด็กงานที่โรงงานสมุนไพรที่ปักธงชัยอ่ะผมเคยไปแล้ว ครับผมจะไปแต่งงานนั้นเลยนะครับตอนนี้บอกรอบหนึ่งหลายๆคนดูแล้วก็เนี่ยจะทราบแล้ว
ดูคลิปก่อน
เพราะว่าผมจะประกาศโปรแกรมล่วงหน้าก่อนจะหาว่าทำไมงานนี้ไม่ไปทำไมงานนี้ไม่ไปเพราะว่าวันที่เด็กปักธงชัยจากแปดริ้วปักธงชัยประมาณ
วันนี้ก็มีลำลำลำมือถวายมือลำ
สองร้อยโลมันจะใกล้กว่าตัวเมืองโคราชคือมันจะถึงปักธงชัยก่อนงานเกี่ยวก่อน
สิบคนนะสวยดีวันนี้ ยังไม่ได้อัพโหลดเลยไม่มีเวลาคืนนี้จะไปทำให้
เสร็จแล้ว ผมก็จะไปหาที่พัก ในตัวเมืองหนึ่งวันคือเพื่อจะไป
เมื่อคืนก็มีคนช่วยช่วยติงมาตอนรอบเที่ยงคืนก็ขอบคุณด้วยนะครับคุณ
อาจจะแวะไปเยี่ยมหลานที่หว่าน้อยนะ ไปหลาน
พัฒวุฒินะคุณพัฒวุฒิ
ที่น้องปัจจัยที่หว่าน้อย
วันนี้ไม่มีเลย
แล้วก็อาจจะไปถ่ายงานที่
อ๋อนี่เอาได้
ไหนอะที่ลิเกเขาเล่นกันที่กันอะที่ร้านพวกไข่ลูกดำเล่นเต้ๆอะ
อัพโหลดไปสักสองคลิปเอา เพราะว่าตอนนี้ที่มาถ่ายหน้างานอ่ะลุยก็มีแค่
อ่าหลายคนน้องปอที่จะไปกันนัดน้องปอ
จริงๆก็มีที่ลุยไปพี่ก็มีผมกับพี่โอแต่มีผมคนเดียวที่
เพราะว่า แล้วพี่น้องๆเราไม่ได้เจอกันนาน งานต่างคนก็แยกงานกัน
อ่าต้องตั้งต้องมันต้องตั้งใจถ่ายนะท่านผู้ชมคือถ่ายทั้งเรื่องอ่ะแล้วก็มาลงเป็น
แล้วก็ไปคาเฟ่น้องนุ่นนี่
อี พี อ่ะมันเป็น signature ช่องผมอ่ะ
ไปติดตามร้านเขาแหละนะครับ
มันเหนื่อยมันจะทำอะไรไม่ได้
ไปตลกร้านเขาซะหน่อย
นะครับมัน ถ้าเราถ่ายแค่ไฮไลท์ใช่ไหมแล้วก็มาลงอ่ะ
วันนี้ไม่เสร็จ ไม่ได้ ไป
ไม่ยาก
รีวิวให้น้องหน่อยนะก็เห็นกันไปแล้วนะเพราะว่าคราวที่แล้วก็ติดงานทุกวันไม่มีเวลาไป
แต่ของผมเนี่ยต้องถ่ายทั้งเรื่องเพราะฉะนั้นผมจะ ยุ่งมากและยืนตลอดยืนยืนยืนตลอด
ลงคลิปก็นอนเที่ยงทุกวันนะ
เพราะให้ทันทันเหตุการณ์
ทีตื่นมาลงรูปวันคลิปตอนบ่าย
ถ่ายด้วยถ่ายภาพนิ่งด้วย
ไม่มีเวลาไป
วิดีโอด้วยวิดีโอไฮไลท์ด้วยโอ้โหทำงาน
ถ้าใครไปอยู่ก็จะรู้เลยว่าแบบ ไม่มีเวลาจริงๆนะครับไม่ใช่แบบ
ครับ
แค่จะนอนก็ยากแล้วอ่ะหาเวลานอนก็ยากแล้ว
อีพีสอง ลงไปสอง อี พี ก่อน
ก็จะไปตรงนู้นแล้วก็
แต่ว่าโรงแรมผม
อ่ายี่สิบสามยี่สิบสี่
มันมันมัน ไวไฟแรงอยู่นะเดี๋ยวไปอัพที่โรงแรมแต่ว่าอัพขั้นต้นไปสองคลิปก่อน
จากยี่สิบสี่ก็อาจจะไปนอนที่ เลยแถวงานงานไหว้ครูเลยนะครับเพื่ออาจจะไปรีวิวสถานที่ดูก่อนหนึ่งวัน หนึ่งวันเผื่อเจอพ่อเขาเตรียมเตรียมงานอะไรก็
ตอนนี้เอฟ ซี ก็ยังมีรออยู่นะเนี่ย
เสร็จแล้วก็วันที่ยี่ห้ายี่หกก็อยู่ที่งานเลย แล้วยี่สิบเจ็ดก็ไปงาน ฟ้าที่
สวัสดีทุกคนสวัสดีคุณศรีนวล
ไหนอ่ะ
วันนี้ดูเขยซ่าครับสนุกดีนะวันนี้สนุกดี
ที่สระบุรีอ่ะใช่ป่ะที่สระบุรีที่ไหนไม่ได้ปิดท้ายงานอ่ะปิดท้ายเดือนอ่ะ
วันนี้ก็ มีออฟมีออฟมามาสร้างสีสันนะวันนี้
ที่นั่น แล้วผมก็จะกลับมาปราจีนบุรี
วันนี้มีออฟมาสร้างสีสันอีกคนหนึ่งนะก็สนุกดีนะ
ยกปราจีนบุรีแล้วกลับ แค่นี้
ออฟเขาจะเป็นเขาจะเล่นอะไรมา
นะครับก็ ก็จะปิดทริป
เออวันนี้วันนี้มีมีไฮไลท์นะ
ก็จะเป็นทริปยาวตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดเลยถึงยี่สิบเจ็ดเลยครับหนึ่งอาทิตย์โคราชสระบุรี
น้องนุ๊กเป็นคนมาอุ้มออฟเออน่ารักดีนะ ออฟเป็นคนมาอุ้มออฟ
ครับก่อนทุกคนมาเดินทางด้วยเพราะว่าถ้าไปไป
อ่าแล้วพอดึกๆที่ลงหมูนอน
ไปกลับมารอที่บ้านสามวัน อ่าค่าน้ำมันไปกลับ
เนี่ยที่คันเนี่ยเหงื่อทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม
พันห้า เดี๋ยวเวลาขับรถอีกขาละสี่ห้าชั่วโมง ครับเอาเงินตรงนั้นมานอนโรงแรมโรงแรมนอนรอที่โรงแรม เราสบายกว่านะครับ
เดี๋ยวไปดูน้ำก่อนนะว่าเขาเขาแจกน้ำหน่อยนะ
ก็เสียดายงานที่มันงานเกิดไปย้อนไปย้อนมาร่างกายไม่ไหวจริงคนเหนื่อย ของเรากระดูกผมแย่แล้วอ่ะเนี่ยนั่งเข้าไหนที่ต้องยืนถ่ายผมก็ยืนไม่ได้แล้ว ล่าสุดตอนไปงานไหว้ครูนั่งไม่ได้ครับต้องยืนยืนแล้วก็ต้องนั่งนะครับฝืนนั่งแล้วก็มุมกล้องลำบากมากทุกคนต้องยืนนานๆไปเป็นแล้วจะรู้ ต้อง save ไปทุกคนเพราะว่าเรายังยี่สิบหกอยู่นะครับยังต้องใจดีนะครับ โอเคทุกคนมาแล้วเก็บกล่องแล้วนะเดี๋ยวจะเข้าเอาของไปเก็บหลังครับ bye bye นะทุกคนเจอกันเรื่องคืน
โอเค
ตอนนี้เที่ยวแล้วไปดูเลยนะทุกคน
ท่านผู้ชมผมเก็บกล้องแล้วนะผมไม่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 ถ่ายกล้องใหญ่เลยนะเพราะว่า
ตอนเช้ามาไปดูไม่ได้หน้าช่องท่านหน่อยนะฟ้าจะติดวงดังให้ไลค์หน่อยกดไลค์ให้หน่อยกดรูปกดไลค์กดไลค์ให้หน่อย
ผมล้ามาสามวันแล้ว ถ้ากล้องใหญ่ผมก็จะเก็บยากขึ้นยาก
เพราะว่าบางทีมันไม่ดันไปหน้าไม่หน้าไม่หน้าบ้านฟ้าฟ้าท่านนะ
ผมเก็บกล้องแล้ว เดี๋ยวรอเอามือถือถ่ายอ่ะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น
ก็ดันเฟซท่านแล้วก็ ไปไล่กดไลค์ให้หน่อยไปไล่กด
แต่ว่าวิดีโอมันถ่ายได้มืดขนาดไหนก็ถ่ายได้นะ
ตามจะห้าหมื่นแล้วแต่ว่ายอดกดไลค์มันน้อย
วิดีโอนี่มันมันเจ๋งจริงนะแต่ว่าภาพภาพ
ไอไม่ดันนะครับ ฝากด้วยนะจะได้มีกำลังใจ ไปถ่ายงานบ่อยๆ
ภาพภาพนิ่งอ่ะมันไม่ได้ไงมันต้องกล้องใหญ่อ่ะถึงจะชัด
ทุกคนอยากให้ไปแต่ทุกคนไม่ดูรูปเลย ผมจะไปนั่งดูรูปมาแต่งอยู่บ้านแล้ว ผมไม่ไหวจริงๆวันนี้ผมเก่งเลยเก่งมาก
อือ
นะ ไปจับ ที่สนับสนุนด้วยนะ ที่แบบนี้นะจ้าจ้า เดี๋ยวจะล่าดีนะพรุ่งนี้ไปเจอครับด้วยนะ จ้าเก็บจ้า ก็หลังจากที่งานแม่ทักมาติดต่อโฆษณาแม่แม่งหลอกแม่
เออมันจะทำทำไม
ก็เราก็มีให้โฆษณาจริงก็ต้องผ่านมันต้องผ่านแพลตฟอร์มของเฟซบุ๊ก
ถ้ามึงถ้ามึงให้จริงมึงเอาไปให้ญาติพี่น้องมึงไม่เหรอ
สแกมเมอร์แน่นอน มันสแกมเราแน่
ไม่ใช่ ไอตัว เนี่ยกูเป็นประจำเลยว่ะ ทำไมมันไม่ใส่ให้เป็นที่เป็นทางวะ ฝาฝาเลนก็หายอีกแล้วเนี่ยเป็นอีกแล้ว ทำไมไม่ใส่
โคตรร้อน โคตรจะร้อนเอาเนี่ย
โอ้ยวันนี้ยังลงยังผ่านนะเมื่อวานยังไม่ผ่านเลย
อยากมากินข้าวกินข้าวนี้มันมันแข็งแล้วอ่ะถ้าจะทันตีสองแล้วไปกินนั่นทันนะ ถ้าตีสองอะกินร้านนั้นทันนะถ้าถ้าตีสองทัน เดียวเดี๋ยวนี้อุ้ยหลุดอ้าวหลุดแล้ว โอ้ที่มา โอ้กระเป๋าที่มา ดูไม่ได้เอ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไว้ได้อยู่
กินได้ อ้าว bye bye คุณเยาวเรศ bye bye ทุกคนนะครับพี่หมูเก็บของอยู่ นะดูนะดูเขาเก็บเวทีนั่น เขาเก็บเวทีกันอยู่แล้วนะ เฮียหมูอยู่จนเขาเก็บกลับคนสุดท้ายทุกวันน่ะ มา เก็บแล้วไฟเอาไว้ไหม ไฟเผื่อ bye bye ทุกคนนะครับสำหรับใครจะนอนก็ไปนอนกันตอนนี้ยังมี เอฟ ซี รอน้องนุ่นอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยว อ่า เดี๋ยวเราจะบันทึกวิดีโอเอามาลงให้ชมเหมือนเดิมนะครับล้อหมุนนะ คลิปที่ทุกคนรอคอยนะ <laughs> รอคอยรอถ่ายแล้ว รอรอชมก็คือล้อหมุน การ
ของไม่หมดมันไม่ของเยอะ
มันยากของเยอะจังวะ ไม่เยอะก็ไม่ได้อะอุปกรณ์มันต้องพร้อมอ่ะไอ้นี่ไอ้นี่มันต้องพร้อม ไอ้นู่นขายนี่ อ้าวนี่ได้แล้ว พอยังไม่จบอีกโอ้ได้ สวัสดีทุกคน เฮียหมูต้องขอลงไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ เก็บอุปกรณ์เอาไปเก็บรถแล้วก็รอถ่ายน้องนุ่นลงมา bye bye เอฟ ซี นะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณท่านใดสนับสนุนหมูก็ติ๊งมาตรงนี้นะครับค่าเดินทางขอบคุณสวัสดีครับ